ด้านหลังยิ้มด้วย น่ารักมาก คุณพ่อคุณแม่ยิ้มด้วย น่ารักมากๆ เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ด้านหลังนะคะ โอ้โห ยิ้มหวานๆ ให้สำหรับคู่บ่าวสาวของเราด้วยค่ะ เจ้าบ่าวได้บรรจงสวมแหวนไปที่นิ้วนางข้างซ้าย ให้สำหรับเจ้าสาวแล้ว ถือว่าคุณกุ๊กกิ๊กนั้นเป็นเจ้าสาวของคุณจรเรียบร้อยแล้วนั่นเอง หลังจากทำการสวมแหวนให้แล้วค่ะ เจ้าสาวจะทำการขอบคุณทางด้านเจ้าบ่าว เนื่องจากเจ้าบ่าวนั้นได้นำสินสอดทองหมั้น โดยเฉพาะแหวนหมั้นนั้น มาสวมให้สำหรับเรา เราจะทำการขอบคุณแบบน่ารักน่ารักก่อน อันดับแรกกราบไปที่ไหล่ด้านซ้ายของคุณพี่ได้ค่ะ ซึ่งเป็นหัวใจของอัศวินนั่นเอง เรียนเชิญได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ คุณจรสามารถช้อนแขนด้านหลังมาจับศีรษะน้องได้ลูกนะคะ ด้านซ้ายนะลูก ด้านซ้าย อ้อมมาด้านหลัง โอเค จับศีรษะน้องน่ารักมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ด้านหลังปรบมือด้วย ขอบพระคุณรอยยิ้มนะคะ นี่คือความน่ารักของการขอบพระคุณนะคะ ไปที่หัวใจของอัศวินนั่นเอง ส่วนมีอีกหนึ่งอย่างในการขอบคุณที่เจ้าสาวจะขอบคุณเจ้าบ่าว พี่ถ่ายวิดีโอให้แล้วนะ อยู่ที่ว่าเจ้าสาวจะขอบคุณหรือไม่ขอบคุณ แต่ว่าต้องบอกว่าถ้าในสมัยก่อนการที่ภรรยานั้นกราบไหว้สามี ถือเป็นเรื่องมงคลถูกต้องไหมคะคุณแม่ เพราะว่าชายหนุ่มนั้นมีหน้าที่ในการออกไปทำงาน หาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว เปรียบเสมือนหัวหน้าครอบครัว ภรรยาในการกราบไหว้ นวดดูแล ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ให้กำลังใจสามี นั่นคือสิ่งที่ภรรยาสมควรทำ ดังนั้นวันนี้ค่ะ ทางด้านว่าที่เจ้าสาวเราจะกราบไปที่ตักของว่าที่เจ้าบ่าวของเราค่ะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ วางมือด้านขวาไปก่อนลูก นะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ น่ารักมากค่ะ ด้านบนปรบมือด้วยค่ะ ค้างไว้นิดนึงค่ะ เจ้าบ่าวเราจะชูกำปั้นขึ้นมานิดนึงก็ได้ เจ้าสาวมองไม่เห็นลูก นั่นแหละ นั่นแหละ นี่คือ double shot นะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยค่ะ น่ารักมาก ค้างไว้ นี่คือความน่ารักน่ารักของทางด้านสามีภรรยาคุณจร และทางด้านคุณกุ๊กกิ๊กนั่นเอง ขอบคุณเจ้าสาวด้วยค่ะ นี่คือความน่ารักนะคะ หลังจากที่เจ้าบ่าวเราได้ทำการสวมแหวนให้กับเจ้าสาวแล้ว ถือว่าเจ้าสาวนั้นเป็นภรรยาของเจ้าบ่าวเรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณค่ะ น่ารักมาก ลำดับนี้นะคะ ก็จะต้องให้ทางเจ้าสาวของเราสวมแหวนหมั้นให้